สวัสดีค่ะพ่อเลี้ยงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อเลี้ยงเป็นคลิปแรกเนาะค่ะ กลับมาพ่อเพิ่น เพิ่นฝันเห็นเลขโตแดงจึงคืงค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อเลี้ยง เพิ่นสิเป็นจังไดค่ะก็แก้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ คุณพ่อค่ะ
แกความฝันบ่บาดเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าถือเลขเขาบอกว่าถือเลข เจ้าของก็บ่เชื่อเขาดอกเนื้อนั่นบิดมันอยู่ในถุงเจ้านั่นเขาว่า ตกมาเบิ่งเบิ่งเขาว่าซั่น
ค่ะ
เจ้าถือทั้งสองตัวสามตัวเพิ่นว่า มันแม่นบ่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
เออตกมาเบิ่งบาดมันก็แดงจริงคืงที่ละบาดตัวเลขนั่น
ค่ะ มีอีหลี
เออมีสามมีศูนย์มีสามน้ำท้าย
อืม
สามศูนย์สาม เออ
สามศูนย์สาม
เออ
ตัวสีแดงจึ่งคืงเลยบ่คุณพ่ออ๋อ
สีแดงจริงคืงแล้วล่ะ ตัวเลขกัน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็แม่นอีหลีอยู่บ่เจ้าว่าเขาว่าเจ้าคือหมานแท้พ่อใหญ่เขาว่า
ค่ะ
เออ
ค่ะ
โอ้มัน เขาว่าหมานที่เขาว่ารวยผู้นี้อะนี่
โอ้ถูก
เจ้าคือรวยแท้เขาว่าซั่น
ถูกแบบอย่างคัก
ค่ะ
รวยได้เงินแบบหลายเลยบ่คุณพ่อ
มันก็ได้แบบหลายเติบที่ถือทั้งสองตัวสามตัวก็ยังว่า
โอ้ค่ะ
เออเนี่ยเพราะว่ามันสิอยู่ในความฝัน
ค่ะ
อืมเอาง่ายๆจักสิแม่นบ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ดวงเฮาแหล้วเนาะเฮ็ดจังได
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ให้เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
เออคันโชคจะให้ก็มาเองมันดอก
ค่ะ
อืม
มีคนแล่นมาบอกว่าคุณพ่อนี่ถูกเลขแล้ว
ก็มัน อืม เออ
เทิงสองตัวเทิงสามตัว
นั่นล่ะ เขาว่าจั่งซั่นล่ะเออ
เป็น เป็นผู้ใดแล่นมาบอกคุณพ่อ
บ้านคนในบ้านนี่ล่ะ ก็มัน
โอ้ผู้เดียวบ่
เขาบอกนะ เขามาสองสามคนผู้ใดเขามาน่ะ
โอ้ แล่นแบบมาบอกหน้าตาแตกตื่นเลย
เออ แบบว่าบอก แบบว่าเจ้ารวยแล้วเพิ่นว่าซั่น
โอ
<laughs> รวยจัง้ไดมันแฮ่งทุกข์เรียกว่าทางนี้ก็ได้
ค่ะ
งงเลยบ่
จนงงว่าซะ
ค่ะ
เอ๊ะมันแม่นอยู่บ่แต่ว่าจกมาเบิ่งบิลเลขในถุงเจ้านั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ในกระเป๋าเนี่ยได้จกออกมาบาดจกมามันเปิดเบิ่งมันก็ได้จริงคืนเด้มีสามมีศูนย์มีสาม ลงท้าย
สามสามศูนย์สาม
สามศูนย์สามลงท้ายอีก
ค่ะ
เออ
ค่ะ
สีแดงเลย
ตัวแดงอีกคืนแล้วคือปากกาคือแดงที่ได้เขียนจังซั่น
ค่ะ
ค่ะ
ล่ะ
อื
ค่ะ
ห่วยว่า
ม
เมื่อขึ้นมาฝันเลขบ่ว่าคือเป็นจังซี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
หมู่แล่นมาบอกนั่นก็บ่คือเชื่อเพราะว่าบ่เคยซื้อแม่นบ่
เออก็บ่เชื่อเขาไหนที่แรกมัน
ค่ะ
เออ ก็มัน
เพราะว่าบ่เคยซื้อ
เออบ่เคยได้ซื้อเหิงแล้วเลขซื้อแต่เหิงเติบมาละนี่ชุดนั้นก็เฮ็ดได้จังคือคือกันชุดนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มันดอก ซี เอส ชุดนั้น
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่งคือกัน
แดงจังคือคือกันติล่ะ
ออกแบบ
ถือตัวโตเลย
ตรง ๆ เลย
ตรงเป๊ะเลยล่ะ
อื
ปีนั้นก็ได้
บ่ได้กลับบ่ได้หยัง
บ่ซื้อตรงไปเลย
ค่ะ
สลากกินแบ่งเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ นั่นล่ะ เออ
มั่นใจกว่า
แล้วอีก อ้าว เข้าท่า
ค่ะบ่ บ่ฝันนี่โดนแล้วบ่คุณพ่อ
อืม เหิงแล้วบ่ได้เกี่ยวกับเลขกับเบอร์เหิงแล้ว
โอ้ โดนแล้ว เป็นสิบซาวปีแล้ว
เออ พู้นละ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
ประมาณสิบปีนี่ล่ะ
ประมาณ สิบ ปีเนาะค่ะเนาะ
เออบ่ได้เกี่ยวกับเลขกับเบอร์เลยล่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็มัน
ค่ะ บาดนี้
แต่ว่าบ่ได้ฮู้ซ่านะก็คือจะถือจะถืออยู่ว่าหั่นบ่มีตัวถือเลยบ่ถือเลยเฉยนะก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
บ่ฮู้ซ่า
ค่ะ
สมัยแตะกี้มัน
เออ
ลอตเตอรี่บ่เข้าฮอดไร่ฮอดนาเนาะ
นั่นล่ะ
อืม ค่ะ
อืม
บัดเดียวนี้ทันสมัยเลย
อืม ทัน
มันทัน
คุณพ่อ
สมัยล่ะค่ะ
สมัยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
ซื้อเอาไว้จักใบเนาะ
เออ
คุณพ่อนี่ฝันมื้อใดคุณพ่อ
ปานนั้นบ่
ค่ะ
โอ้ย
หลายมื้อแล้วบ่
ผ่านมาแม่นจักมื้อวะเฮ้อ สามสี่มื้อแล้วบ่
โอ้ สามสี่ มื้อแล้วอื
เออผ่านมานี่สามสี่มื้อแล้วนะสี่มื้อนี่ล่ะผ่านมานี่
มค่ะ ๆ อืม
ก็มัน
ค่ะ
ก็ว่ามันถูกอยู่แหล้วฝันว่าลูกชายบัดบัดคืนมาคืนมาอันนี้อีก
คืนถัดมา
ก็ฝันว่าลูกชายมานอนลงทางกลางนอนอยู่กับแม่เพิ่นมานอนลงกลางเฒ่าแล้วว่าโอ๊ยลูกข้อยตายแล้วเฒ่าเพิ่นว่าตายจั่งใดนี่ขามันว่า
ค่ะ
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 เลขถูกแล้วคิดว่ามันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว ตัวนี้ล่ะ
เออเลขมันอยู่แล้ว
อ๋อ นอน
คิดว่า
ค่ะ
กลางพร้อม
เออ นอนอยู่กลางเลย
ค่ะ
มันก็สามคือเก่า
สามคนนอน
ค่ะสาม
เออน่ะ
เรียงกัน
คน
สามคนนี่ก็ศูนย์ก็มาอีกตัวตายนั่น
เพราะว่าคนกลางนี่ก็ตายแล้วศูนย์
ตายแล้วเออ
อื
ก็มัน
ม
แต่ว่า
แต่หัวมันเข้าเรื่องอะเด้นี่ว่า
แต่ว่าคุณพ่อก็อย่าลืมเด้อสามกับแปดตัวเดียวกันกันไว้
เออ
ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ชัดเจนเนาะ
เออชัดเจนอยู่
เพราะว่าจกตัวเลข
ของฝันเป็นจริงก็ใคร
ค่ะ โอ
ค่ะ
อืมมันก็บ่แน่นอนล่ะ
้ยค่ะ
ค่ะในความฝันเนาะ
เออ ในความฝัน
จกตัวเลขออกมาในกระเป๋า
เออ
เห็นกระดาษเลข
นั่นล่ะ มันก็แม่นอีหลีก็มัน
ค่ะมันก็แม่นอีหลีเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ แม่นอีหลีบ่แม่นเพิ่นเว้าเล่น
ทั้งทั้งที่เฮาก็บ่คิดว่าได้ซื้อ
เฮ้อ บ่คิดว่าสิซื้ออีกซ้ำเด้เลขนั่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าจกเบิ่งก็เลยเบิ่งอีหลีมี
เฮ้ย เออแล้วโจมาเบิ่งบาดนี่
ค่ะก็มีอีหลี
ค่ะ
เออนั่นล่ะเขาว่าเจ้ารวยแล้ว
เนาะ
เขาว่าซั่นพ่อใหญ่นี่รวยแล้วเพิ่นว่าซั่น
โอ้
รวยแนวใดน้อนี่น้อวะ
ยอ้าวสาธุ ๆ เนาะคุณพ่อให้เป็นคือจั่งความฝันเนาะคุณพ่อเนาะ
อืมสาธุให้มันดีๆแหน่ เออ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ให้
อืม
เอฟ ซี ทางช่องโชคหมานกันทุกคนเนาะ
ทำได้อีหลีโซมาเรียนนี่โว้ย
ค่ะ
สิม่วนอยู่
ค่ะๆ
ค่ะค่ะ
โชคดีใส่ปีใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> ใช่ปีใหม่พอดีม่วนแหล้วลูกหลานก็สิมาหาหลายติละก็มัน
ค่ะ อั่น ค่ะ
ได้ละสองใบเนาะ
อา
ค่ะ บาด
นั่นล่ะ
สองใบ
นี้คุณพ่อนี่
เออ
อายุเท่าใดน้อค่ะตอนนี้
เออถ้ามันใบเกิดมันก็บ่หลายแล้ว มันแต่สิเจ็ดสิบสิออกมานี่
โอ
เออ้
เจ็ดสิบ ปีเนาะ
ได้หกสิบเก้า
หกสิบเก้าเจ็ดสิบเนาะ
เออเจ็ดสิบออกมานี่ล่ะสิออกมานี่ได้หกสิบเก้าเดี๋ยวนี้
ค่ะ ปีใหม่นี่ก็ เจ็ดสิบเนาะคุณพ่อเนาะ
เออปีใหม่ก็เจ็ดสิบพอดีเดือนสองพอดีเกิดเลยกับหันเลย
อื ม ค่
ค่ะ
เออ
ะ ๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อที่นำมาแบ่งปันในรอบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้เอาไปเป็น
เออมันความฝัน เออ คันมาดีก็ดีแล้วคันมาดังก็โอ้ย
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ ให้เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ก็เป็นแนวทางเบิ่ง
สามตัวแดงจึ่งคื่งเนาะคุณพ่อเนาะ
เออแดงจึ่งคืงปานหามันได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบ
นั่นล่ะ เออแบ่งปันหมู่ไปบ่เคย
ขอบคุณ
ค่
อันนี้ดอก
ค่ะคุณพ่อขอบคุณ
ะ
เออ
ค่
ขอบคุณค่
ดีครับ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อเรียนเนาะค่ะเนาะสามศูนย์สามค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณพ่อเพิ่นฝันว่า มีคน สามสี่ คนค่ะท่านผู้ชมฮ้องมาว่าคุณพ่อนี่เพิ่นถูกเลขแล้วว่าซั่น เจ้าถูกเลขแล้วเทิงสองโตเทิงสามโตว่าซั่น ในความฝันนั้นคุณพ่อเพิ่นก็ดีใจค่ะท่านผู้ชมโอ้ ถูกเลขอีหลีบ่เพิ่นว่า เจ้าบ่เชื่อเจ้าก็เบิ่งติล่ะบิลอยู่ในกระเป๋าเจ้านั่นว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นก็จกเบิ่งค่ะบิลอยู่ในถุงเสื้อเพิ่น จกออกมาเห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชมสามตัวแดงจึ่งคืงเลย สามศูนย์สามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมาน กับตัวเลขของคุณพ่อเรียนเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเรียนนี่ เว้าให้ฟังว่าแต่กี้เพิ่นเคยฝันค่ะฝันแบบนี้ล่ะ เห็นตัวเลขในกระดาษนี่แดงจึ่งคืงเลยเพิ่นก็ไปซื้อเพิ่นก็หมานค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่บ่ได้ฝันนี่เป็นสิบปีแล้วคุณพ่อว่า เพิ่งมาฝันอีกเทื่อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมโชคหมานนำกันต้อนรับปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของคุณพ่อเลียนค่ะสามศูนย์สามค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณพ่อเลียนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ